สำหรับนะครับวิธีเข้าระบบงานทะเบียนวัดผล SGS นะครับของคุณครูนะครับ เข้ายังไงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าใช้งานนะครับ งานทะเบียนวัดผล SGS ของครูนะครับ ซึ่ง สังเกตดูที่ URL นะครับตรงนี้นะครับ จะขึ้น sgs 3นะครับ .popp-ovec.info นะครับ ถ้าเป็น sgs 1 2 4 5 6 นี้ไม่รู้นะครับว่า เป็นลิงก์ sgs ของครูหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นลิงก์ sgs ของ นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองไม่รู้นะครับ ก็สังเกตกันดูนะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ที่ใต้ description นะครับ วิธีการเข้า SGS งานทะเบียนวัดผลของครูก็ ตรงนี้นะครับให้เราใส่ ชื่อนะครับ ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็เป็น เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของคุณครูนะครับ แล้วก็ รหัสผ่านนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เป็น เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณครูนั่นเองนะครับ ก็กรอกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อขึ้นมาหน้านี้นะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านรหัสผ่านท่านหมดอายุเปลี่ยนแปลง รหัสผ่านก่อนใช้งานนะครับ จะเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ กด cancel นะครับ ระบบนะครับก็จะพาเราเข้ามาใน งานทะเบียนวัดผลนะครับ sgs ของครูแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าโรงเรียนของคุณครูนะครับ เปิดนะครับให้แก้ไขนะครับเกรดนะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปแก้ไขได้ แต่ถ้าโรงเรียนของครูไม่เปิด ให้แก้ไขนะครับ ยังไม่เปิดให้แก้ไขนะครับ ก็ ยังไม่เข้าไปสามารถแก้ไข ใส่คะแนนนักเรียนได้นะครับ ก็สังเกตดูปีการศึกษาด้วยนะครับ สำหรับ วิธีการเข้าใช้งาน SGS นะครับของครูนะครับง่ายๆ ก็ เพียงเท่านี้นะครับผม